ศึกแชมป์ชนแชมป์ชายหล้าพอหลักบุญ จะขึ้นป้องกันแชมป์ตำแหน่งรุ่นเฟเธอร์เวทของราชดำเนิน เจอกับทางด้านโยธิน เอฟ เอ Group ลุ้นคว้าเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท เป็นคู่ซุปเปอร์ไฟท์คู่ที่ สอง ของราชดำเนินสเตเดียมแชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์ไฟท์ในศึก RWS วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ณ เวทีราชดำเนิน หลังจากราชดำเนินสเตเดียมแชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์ไฟท์ประสบผลสำเร็จด้วยดี โดยขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน เอาชนะคะแนนกุมารดอย เพชรยินดีอะคาเดมี่คว้าแชมป์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของเวทีราชดำเนิน ในการชกเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา โดยขุนศึกเล็กได้รับเงินรางวัลในฐานะผู้ชนะ ห้าแสน บาท และยังได้รับเงินรางวัลในฐานะคู่ชกดุเดือดอีก สองแสนห้าหมื่น บาท เท่ากับว่ารับรางวัลไปทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ในขณะที่กุมารดอยได้รับเงินรางวัลในฐานะคู่ชกดุเดือดเช่นกัน เป็นจำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท ล่าสุดคุณแบงค์ธีรชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ประธานรายการ RWS RajadamnernWorldSeries และผู้บริหารเวทีราชดำเนิน ประกาศคู่ซุปเปอร์ไฟท์หรือราชดำเนินสเตเดียมแชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์ไฟท์ที่จะจัดขึ้นเป็นคู่ที่สอง ชายหล้าพอหลักบุญ จะป้องกันตำแหน่งรุ่นเฟเธอร์เวทของราชดำเนิน เจอกับโยธิน เอฟ เอ Group อดีตคู่ปรับเก่าในศึก RWS ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่เวทีราชดำเนินสำหรับทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกโยธินเอาชนะคะแนนในศึกเจ้ามวยไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ครั้งที่สองในศึกเพชรยินดี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชายหล้าล้างตาได้สำเร็จด้วยการเอาชนะคะแนน แถมได้อีกหนึ่งนับ ไฟนี้จึงถือเป็นการปิดไตรมาสที่สมศักดิ์ศรีอย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้น ยังเป็นการพิสูจน์ความเป็นหนึ่งในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ด้วย ชายหล้าเป็นแชมป์เวทีราชดำเนิน ส่วนโยธินก็เป็นแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทของศึก RWS สำหรับโยธินนักมวยวัย สามสิบสอง ปีจากอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ไฟนี้ถือมีความสำคัญอย่างมากในเส้นทางการเป็นนักมวยไทยอาชีพ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการที่จะขึ้นชิงแชมป์ของเวทีราชดำเนิน ทั้งๆที่เขาเป็นสุดยอดนักมวยเข่าแห่งยุค เป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่เก่งที่สุดในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ แต่กลับไม่เคยได้รับโอกาสให้ชิงแชมป์ราชดำเนินที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์และมีความยิ่งใหญ่มากที่สุด การปะทะกันของสองนักมวยไทยที่เป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวไทยทั่วโลก ทั้งนี้นอกจากจะเป็นการชิงแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของราชดำเนิน และยังมีโอกาสคว้าเงินรางวัลตามเกณฑ์ดังนี้ ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล ห้าแสน บาททันที นอกเหนือจากค่าตัว หากมีการน็อกเกิดขึ้น เงินรางวัลจะถูกเพิ่มเป็น หนึ่งล้านบาท ถ้านักมวยทั้งคู่ชกกันดุเดือดชนะใจแฟนๆ นักมวยทั้งสองคนจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอีกคนละ สองแสนห้าหมื่น บาท อย่างไรก็ตาม ถ้าหากระหว่างการชก นักมวยมีการเต้นเกิดขึ้น ไม่มีการออกอาวุธใดๆ เป็นระยะเวลานาน กรรมการให้ใบแดง นักมวยทั้งสองจะหมดสิทธิ์รับโบนัสทันที การชกจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ที่เวทีมวยราชดำเนิน ในรายการ RWS RajadamnernWorldSeries ซึ่งมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Workpoint ที วี ช่อง ยี่สิบสาม นอกจากนั้นยังมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง DAZN สตรีมมิ่งคอนเทนต์กีฬายักษ์ใหญ่ โดยมีการถ่ายทอดสดไปมากกว่า สองร้อย ประเทศ และเขตการปกครองทั่วโลก ซึ่งจะเริ่มเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ